วันนี้นะคะจะมา ที่ไซต์งานแล้วก็จะพามาตรวจเหล็กนะคะจะสอนวิธีว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะตรวจเหล็กเบื้องต้นนะคะก่อนการเทคอนกรีตเพราะฉะนั้นทุกครั้งนะคะเวลาที่ คุณทำก่อสร้างเนี่ยก่อนเทคอนกรีตคุณจะต้องแน่ใจก่อนว่าเหล็กที่คุณ ผูกแบบผูกเหล็กไว้นะคะ มันถูกหรือมันผิดแล้วมันมีวิธีการตรวจยังไงอันแรกเลยที่คุณจะต้องมีก็คือแบบนะคะต้องถือแบบมาเสมอแล้วแบบที่คุณจะต้องมีเนี่ยคือต้องมีแบบโครงสร้างนะคะแบบโครงสร้างที่ครูปุ๊กเคยสอนไปแล้วเนาะมันก็จะมีเป็นแบบตัวคานนี่นะคะนี่คือแบบคานนะ คือจะเป็นแบบนี้นะคะเราก็ต้องมาดูว่าในส่วนของแปลนนะคะที่ ที่เราทำการผูกเหล็กไว้เนี่ยมันคือรหัส B อะไรยกตัวอย่างเช่นนะคะถ้าอันนี้เนาะมันจะเป็นมี บี ศูนย์ ไปจนถึง บี สิบสอง นะคะแล้วในแบบโครงสร้างเราเนี่ยเป็น B อะไรทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่ามีวิธีตรวจตรวจยังไงเนาะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะในแบบแปลนตรงเนี้ยด้านหน้าตรงเนี้ยนะคะที่ที่เห็นด้านหลังเนี่ย จะเป็นชั้นที่หนึ่งแต่ว่ามันจะเป็นชั้นที่หนึ่งที่ยกสูงนะคะปกติแล้วเนี่ยชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันจะอยู่สูงกว่าดินประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เป็นพูลวิลล่านะในสไตล์บ้านพูลวิลล่าเนี่ยนะคะเขาก็จะมีบันไดทางขึ้นแล้วก็ยก step ขึ้นมาชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะพอดีเสมอกับตัวพูลวิลล่าพอดีตัวสระว่ายน้ำพอดีดังนั้นเนี่ยชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันเลยจะยกสูงนะคะเลยเห็นเป็น step ขึ้นมาแบบนี้ก็คือบ้านหลังนี้จะต้องมีต่อหม้อเพื่อวางคานบนต่อหม้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่สำคัญก็คือเนี่ยค่ะจะเป็นในส่วนของ คาน ต่างๆนะคะวิธีดูก็คืออย่างแรกเลยเราต้องดูแปลนก่อนนะคะดูแปลนก่อนว่า ในส่วนแปลนอาคารตัวเนี้ยมันใช้คานเบอร์อะไร แปลนที่ครูปุ๊กว่าเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ นี่ นะคะ นี่คือแปลนคาน แปลนคานนะคะนี่ นี้เราจะมาดูว่าแปลนตัวเนี้ยมันตรงกับ คานเบอร์อะไรนะคะคานเบอร์อะไรยกตัวอย่างเช่นอันนี้เรามาดูกันนะคะเรามาดูกัน สมมุติว่าเรากำลังจะตรวจคานเบอร์นี้นะคะ เรากำลังจะตรวจคานเบอร์นี้อ่ะทีนี้เรามาดู นะคะตรวจคานเบอร์นี้นะ ทีนี้เราก็มาดูในแปลนนะคะว่าคานเบอร์นี้ มันตรงกับคานเบอร์อะไรซึ่งพอเราดูแล้วนะคะเรารู้แล้วว่ามันก็คือคาน บี สอง นะคะด้านในเป็นคาน บี เก้า วิธีดูของเราก็คือเรามาดูที่ บี สอง กับ บี เก้า นะคะ มันก็จะมีเบอร์คานอยู่ นะคะ นี่จะเป็นเบอร์คานแบบนี้ ในลักษณะนี้นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยว เอ่อครูปุ๊กก็จะ ทำให้ดูนะคะ มาดูที่คาน บี สอง นะคะ คาน บี สอง นะคะ คาน บี สอง บี สอง จะเห็นว่าข้างบนนะคะ เสริม นะคะ เหล็ก สิบสอง สามมิล หัวท้ายเลย ทั้ง ปลายคานและกลางคาน เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็มาดูนะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ ข้างบนนะคะ เสริมเหล็ก สาม เส้น ดี บี สิบสอง ล่าง ดี บี สิบสอง นี่คือวิธีการตรวจเหล็กนะคะ แล้วก็ใส่เหล็กปอกนะคะ เหล็กปอก อาร์ บี หก นะคะ ทุก ยี่สิบ เซน เห็นไหม เขาก็จะใส่เหล็กปอกแบบนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เราจะต้องหนุนตัวเหล็กขึ้นมาด้วย อันนี้คือก่อนเราจะประกบข้างแบบ ซึ่งการประกบข้างแบบนะคะ การประกบข้างแบบก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะคะ คือเราตรวจเหล็กเรียบร้อยแล้ว เหล็กถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะมีการประกบข้างแบบ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเหล็ก
ตัว บี เก้า นะคะ เพราะว่าเราจะต้องตรวจคานทุกตัวก่อน การเอ่อเข้าแบบนะคะอ่ะทีนี้เรามาดู อันนี้คือหน้าโครงสร้างตัวที่สองนะคะ
อันนี้คือ บี เก้า นะคะ บี เก้า จะเห็นว่า ข้างบนนะคะ ท้ายเอ่อปลายคานนะคะ บนสี่ล่างสอง กลางคานก็จะเป็นสี่เส้น อ่ะ มาดู มาดูนะคะ บี เก้า นะ ซึ่งคานตัวนี้ในแปลนบอกว่าเป็น บี เก้า เห็นไหมคะว่า ปลายคานนะคะ ปลายคานสี่เส้น ล่างสองนะคะ กลางคานล่างสี่บนสอง ปลายคานบนสี่ล่างสอง เนี่ยวิธีตรวจก็คือตรวจเหล็กให้ไปตรงกับตัวแบบนะคะ ให้ตรงกับตัวแบบ
จากนั้นนะคะก็ ถ้าตรวจแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประกอบแบบได้เลย ประกอบแบบเหล็กนะคะ แล้วจากนั้นเราก็สั่งคิวคอนกรีตปูนมา อย่างที่นี่ของครูปุ๊กอะไซต์ที่นี่นะคะ ของบ้านระเบียงขาวเนี่ยจะเป็นการโหลดคิวคอนกรีตสำเร็จรูปมา แล้วก็มาโหลดที่หน้างาน จะไม่ได้ ready เออจะไม่ได้ mix ที่หน้างาน จะสั่งปูนที่เป็นของ ซี แพ็ค แล้วก็เป็น ready mix มาเลยนะคะ ก็คือจะเกิดการเอ่อจองปูนนะคะ แล้วก็สั่งมาที่หน้างาน ตัดงบตัด budget budget control นะคะ เหมือนที่เคยสอนไปนะ อันนี้จะเป็นการตรวจเหล็กเบื้องต้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูปุ๊ก เอ่อสอนเป็นเบื้องต้น ถ้าใครสงสัยเรื่องการต่อเอ่อตรวจเหล็กสามารถซักถามมาได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ